สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวความคืบหน้าของ App พลิเคชันครูโอสอนไทยนะคะ หลังจากที่ได้ลิงก์นะคะในการดาวน์โหลด App พลิเคชันครูโอสอนไทยติดไว้ในโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตนะคะ ก็จะได้หน้าจอในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะมีไอคอนนะคะที่เป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็กดเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ นะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ของครูโอสอนไทยนี้นะคะ ก็จะมี พัฒนา สื่อการเรียนการสอนนะคะที่มีหลากหลายนะคะ นี่นะคะก็คือเป็นหน้า เว็บไซต์ Google Site ของครูโอสอนไทยนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ มีอะไรบ้างคือมี วิชาที่สอนในภาคเรียนที่ 1 ภาคเรียนที่ 2 นะคะ แล้วก็มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะคะ App พลิเคชันครูโอออนไลน์นะคะครูโอสอนไทยหรือครูโอออนไลน์นี่แหละค่ะนะคะ ก็สามารถเข้าไปใน Google Site แล้วก็ดาวน์โหลดได้นะคะ ติดไว้ในมือถือ แล้วก็เป็นช่อง YouTube นะคะของครูโอสอนไทยนะคะ แล้วก็มีแฟนเพจนะคะของครูโอสอนไทยนะคะ แล้วก็ มีผลงาน อีบุ๊กนะคะที่ครูโอสอนไทยได้มีผลงานได้เผยแพร่นะคะ แล้วก็ขายอีบุ๊กนะคะใน Map Market นะคะ มีลิงก์ภายนอกก็คือลิงก์ของกลุ่มสาระภาษาไทย แล้วก็ลิงก์ของโรงเรียนดัดดรุณีนะคะ เรามาดูทีละอย่างเลยนะคะ ทีละอย่างก็คือมีอะไรบ้าง ในภาคเรียนที่1นะคะ ภาคเรียนที่ 1 ก็จะสอน 2 วิชาหลักๆเลยนะคะ ก็คือวิชาภาษาไทย 3 ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ แล้วก็วิชาการพูดเชิงวิชาการนะคะ ในวิชาภาษาไทย 3 มีอะไรบ้าง ก็คือมีนี่เข้ามาดู นะคะ ก็จะเป็น หน่วยการเรียนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราเรียนไป 2 หน่วยแล้วนะคะกำลังจะเรียนหน่วยที่ 3 นะคะ จะต้องจบภายในอาทิตย์หน้านะคะ ในหน่วยที่ 1 นะคะ พระเวสสันดรมีอะไรบ้าง นะคะ กดเข้าไปก็จะมีตัว e-book นะคะ ซึ่งครูโอได้นำหนังสือเรียนภาษาไทยที่เด็กเรียนมานั่นแหละค่ะนะคะ มาทำในรูปแบบ e-book นะคะ เพื่อที่นักเรียนเนี่ย สามารถเปิดดูได้ตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็เป็น มหาเวสสันดรชาดกนะคะ แล้วก็เป็นอีบุ๊กเรื่องกับหลักการอ่านออกเสียงนะคะ และที่สำคัญก็คือมีใบงานหลังจากนักเรียนได้เรียนเนื้อหาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีใบงานเก็บคะแนน โดยใบงานเก็บคะแนนนี้ครูโอได้ทำอะไรไว้ก็คือได้ทำใน Line Worksheet นะคะ Line Worksheet ก็คือนี่อันนี้คือ เรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ เรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์นักเรียนทำไปปุ๊บมันก็จะมีคะแนนขึ้นให้เลยนะคะ มีคะแนนขึ้นให้เลยนะคะ สามารถทำอย่างง่ายๆนะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นบอกบทสนทนาในพระเวสสันดรชาดกนะคะ ต่อมาในหน่วยที่2นะคะ เดี๋ยวครูกลับไปก่อน กลับไปหน้าอีกหน้าหนึ่งก่อน ในหน่วยที่2นะคะก็คือ ก็จะมีเกมให้เล่นนะคะเป็นเกม Wonder Go ให้เล่นนะคะ อันนี้เป็นลิลิตตะเลงพ่ายนะคะที่มีทั้งเกมแล้วก็มี แอนิเมชันนะคะ เรื่องสรุปเกี่ยวกับลิลิตตะเลงพ่ายนะคะ แล้วก็มีอีบุ๊กนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีนี่คือWonder Go นะคะ Wonder Go นี่ต้องใช้เน็ตแรงนิดนึงนะคะ ใน Wonder Go ก็คือเป็นเกมที่เสริมทักษะนะคะ ตอบคำถามนะคะ ตอบคำถามสรุปนะคะ แล้วก็มี pin เกมที่เป็นตัวเลขเนี่ย พอกดคำว่าเริ่มเกมแล้วก็มันจะให้ใส่ตัวเลขที่ pin เกมอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นี่ที่สำคัญก็คือมีนี่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู AnyFlip นะคะ AnyFlip คืออะไร ก็คือครูโอได้เอาหนังสือเรียนนะคะของชั้นม.5 นะคะ เข้ามาทำเป็นอีบุ๊กเพื่อให้นักเรียนสามารถเปิดอ่านได้ง่าย นี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือเป็นสรุปเนื้อหานี่แหละ คือสรุปเนื้อหาไว้ให้หมดแล้วนะคะให้นักเรียนอ่านสรุปนะคะเนี่ยนะคะ แป๊บแป๊บ โอเค ตรงนี้นะคะ ก็นักเรียนก็มีสื่อการเรียนการสอนนะคะ นี่นะคะก็คือหมดละใน App พลิเคในวิชาพื้นฐานนะคะ ไปดูในวิชาเพิ่มเติม ในวิชาเพิ่มเติมก็ อาจจะเป็นวิชาการพูดนะคะ ในวิชาการพูดเนี่ยครูโอก็จะมีแบบสำหรับในการค้นคว้า แล้วก็แบบฟอร์มสำหรับในการที่นักเรียนเนี่ยเป็นแบบฟอร์มที่นักเรียนสามารถเขียนเนื้อหา เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะนำเสนอในการพูดนะคะ โดยที่ว่าสามารถเรียงลำดับได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่นักเรียนได้พูดนะคะ ได้สอบพูดกันนะคะ ก็คลิกเข้าไปมันก็สามารถดูได้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นคลิปวิดีโอที่นักเรียนได้พูดนะคะ โอเค นะคะสำหรับนักเรียนที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็ลองไปดาวน์โหลดนะคะ ลองไปดาวน์โหลดไว้นะคะ เพื่อที่ นักเรียนจะได้ไม่พลาดในการใช้สื่อการเรียนการสอนใหม่ๆของครูโอออนไลน์หรือครูโอสอนไทยนี่นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ